เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทร พิมเสน ให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีด้านตรงข้ามมุม A B และ C ยาว A เล็ก B เล็ก C เล็กหน่วยนะครับ ตามลำดับ จงใช้กฎของไซน์เพื่อหาค่าต่อไปนี้นะครับ ก็มีอยู่ สาม ข้อนะ ให้ใช้กฎของไซน์นะครับ ในการหาค่า A C C นะ จากที่โจทย์กำหนดให้ สาม ข้อ อ่า ยังไง อ่ะ ลองมาเริ่มที่ข้อหนึ่งนะ เออ เริ่มกันที่ข้อหนึ่งนะ อ่า ข้อหนึ่งเนี่ย เขาบอกว่ามันมีสามเหลี่ยมอย่างนี้ครับ เออ สามเหลี่ยม A ฮะ แล้วก็ B แล้วก็ C นะครับ เออ มีมุม A B C นี้ด้านตรงข้ามมุม A เนี่ยเป็น A เล็ก ด้านตรงข้ามมุม B เนี่ยเป็น B เล็ก ด้านตรงข้ามมุม C เป็น C เล็ก นะครับ ทีนี้ข้อหนึ่งโจทย์บอกว่า A เนี่ยยาว A เนี่ยเป็นมุม สี่สิบห้า องศา ส่วน C เนี่ยเป็นมุม หกสิบ องศา นะครับ แล้วก็ B เนี่ยยาว ยี่สิบ หน่วยนะ ให้หาอะไรครับ ให้หา C นะ C เล็กก็คือด้านที่ตรงกันข้ามกับมุม C ใหญ่นะครับ วิธีการก็คือว่านะ เรารู้ว่ากฎจากกฎของไซน์เนี่ย ไซน์ A ส่วน A มันจะเท่ากับไซน์ B ใหญ่ส่วน B เล็กนะ เท่ากับไซน์ C ใหญ่ส่วน C เล็กเสมอนะครับ เออนะ ทีนี้เราก็ทำยังไงครับ เราก็เลือกมา เออ สักคู่หนึ่งนะ เลือกมาสักคู่หนึ่ง แล้วมาตั้งเป็นสมการ เรารู้อะไรครับ เรารู้มุม C นั้นเราก็แล้วเราต้องการหา อ่า C เล็กใช่ปะ โจทย์กำหนด B เล็กมาให้ เราเลือกคู่นี้ก็ได้ครับ เออ มาสร้างเป็นสมการนะครับ เออ เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าเนื่องจากไซน์ของ B ใหญ่ส่วน B เล็ก มันจะเท่ากับไซน์ของ C ใหญ่ส่วน C เล็กนะครับ เออ นี่เราก็หาค่านะ ไซน์ B มุม B โจทย์บอกไหมไม่บอก อ่ะ ติดเอาไว้ก่อน ส่วน B B เล็กก็คือ ยี่สิบ เออ มันจะเท่ากับไซน์ C ก็คือ หกสิบ ส่วนด้านความยาว C โจทย์ไม่ได้บอกเราก็ติดเอาไว้ก่อน เออ นะโจทย์ไม่ได้บอกคือเขาให้หานะเราต้องหา C ตัวเนี้ยนะครับเออ เอาละทีนี้เราก็ต้องหา C นะครับเออแต่การที่หา C ได้เราจะต้องรู้ B ก่อน เออต้องรู้ B ก่อน นะทำไงครับอ่า เราก็ต้องหา B ก่อนว่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ เออมุม B โจทย์ไม่ได้บอกใช่ไหม เราก็ติดเอาไว้ก่อน นะครับเออนี่ก็ติดเอาไว้ก่อนนี้เราก็ต้องหา B ตัวนี้ เออ B เป็นเท่าไหร่ครับเนื่องจากเรารู้ว่า นะมุมในรูปสามเหลี่ยมเนี่ยมันต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ป่ะมุมนี้มุมนี้มุมนี้รวมกันต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะเนื่องจาก A บวก B บวก C เนี่ยมันต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ ทีนี้มุม A เป็นเท่าไหร่มุม A เป็นสี่สิบห้า มุม B ต้องหามุม C เป็นเท่าไหร่ครับมุม C เป็นหกสิบเออ นี้เราก็หา B ใช่ป่ะเราก็ย้ายข้างไปลบกันเราก็จะได้แปดสิบลบสี่ห้าลบหกสิบนะย้ายนี้ไปลบเราก็จะได้มุม B เป็นเท่าไหร่เออ มุม B ก็เป็น เจ็ดห้านะเออก็เป็นเจ็ดสิบห้านะครับเออองศา นะครับเออ เอาละ ทีนี้ได้ b เรามาแล้วเราก็แทนค่า b นะแทนค่า b ลงในนี้นะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น sin เจ็ดสิบห้าส่วนยี่สิบมันจะเท่ากับ sin หกสิบ ส่วนสี่ นะครับเออ นะจากนั้นเราก็ทำไงครับเราก็จัดการย้ายข้างหา c นะเอา c ย้ายมาฝั่งซ้ายมือนะย้ายขึ้นมาคูณยี่สิบย้ายขึ้นไปคูณฝั่งโน้น sin เจ็ดสิบห้าย้ายลงมาหาร เออ โอเคนะเออแล้ว c ก็ย้ายขึ้นอันนี้ย้ายขึ้นไปคูณย้ายขึ้นมาคูณนี้ย้ายลงมาหารโอเคนี้ c ก็ได้เป็นเท่าไหร่ครับก็ได้เป็นยี่สิบ นะแล้วก็คูณกับ sin หกสิบก็คือรูทสามส่วนสอง หารด้วย sin เจ็ดสิบห้า sin เจ็ดสิบห้าเราก็อาจจะต้องกดเครื่องคิดเลขนิดนึงเพราะว่ามันเป็นค่ามุมที่เราไม่คุ้นเคยนะครับเออ อ่าไซน์เจ็ดห้ามันคือ ศูนย์จุด เก้าหกห้าเก้า นะครับ เออ เอาละทีนี้เราก็คิดเลขทั้งหมดออกมานะครับเออ ก็ได้เป็นสิบเจ็ด นะเลขมันก็ได้แบบประมาณประมาณนะนะเออ สิบเจ็ดจุดเก้าเก้าสามนะครับเออได้โดยประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้าสาม หน่วยนะครับเออ ฉะนั้นข้อที่หนึ่งเราก็ตอบว่านะ C ก็มีค่าโดยประมาณเป็น สิบเจ็ดจุดเก้าสาม หน่วย เอาละนะจบข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สอง ทำคล้ายๆกันครับเออเราก็ถ้ามองไม่ออกก็วาดรูปก่อนก็ได้นะเออ วาดรูป นะครับเออให้ด้านนี้เป็น A ด้านนี้เป็น B บ้างก็ได้ด้านนี้เป็น C นะครับเออ ด้านตรงข้ามมุม A ก็คือ A ด้านตรงข้ามมุม B ก็คือ B ด้านตรงข้ามมุม C ก็คือ C โจทย์กำหนดอะไรครับ B โจทย์กำหนดว่าเป็น อะไร B หกห้า A เป็นสามสิบ เออ เอ่อ ทีนี้ ถ้า A B หกห้า A สามสิบ เราก็เดาได้แล้วนี่ C ต้องเป็นอะไรครับเออเพราะว่ามุม ด้านในรูปสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมงั้น C ของเราก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็ไปลบกับหกห้าลบกับสามสิบนะครับเออได้เป็นเท่าไหร่ครับ แปดห้าถูกไหมเออก็ได้แปดห้า อ่าละก็ได้ B ตัวเนี้ยก็เป็นแปดห้านะ อ่ะทีนี้โจทย์บอกอะไรอีกโจทย์บอก C C คือสามสอง อ่าด้านนี้เป็นสามสองให้หาอะไรเนี่ยหา A หาละโอเคก็ไม่ยากแล้ว นะงั้นหา A ใช่ป่ะเราก็มองไปที่ เออเรามีสูตรอยู่ว่ากฎของไซน์นะเออกฎของไซน์ก็คือ ไซน์ A ส่วน A มันจะเท่ากับไซน์ของมุม B ส่วน ด้าน B เล็กนะแล้วก็ไซน์ของมุม C ส่วนความยาวของด้าน C เล็กนะครับเออทีนี้เราสมการนี้มันมีอยู่สามพจน์ใช่ปะ เวลาเราจะพิจารณาสมการเราจะพิจารณาทีละคู่นะเออมันต้องมีสองเอ่อสมการจะมีสองด้านอ่ะเออแต่สมการนี้มันพิเศษหน่อยมีสามด้านเราก็เลือกมาได้นะ เลือกสอง สองด้านไหนเนี่ยพอนะเอามาใช้สองด้านพอ ทีนี้ข้อนี้มันเกี่ยวข้องกับ กับอะไรครับด้าน A งั้นเราก็ต้องเลือกที่มันมีด้าน A อยู่ แล้วโจทย์บอกอะไรมาโจทย์บอกด้าน C มาเพราะฉะนั้นเราน่าจะเลือก เออสมการที่ประกอบด้วยด้าน A กับด้าน C นะเลือกสองตัวนี้น่าจะเหมาะกว่างั้นเราก็ตั้งต้นที่จากกฎของไซน์ เออเราก็จะได้ว่า sin A ส่วน A มันจะเท่ากับข้ามไปนู่นเลยนะเท่ากับ sin C ส่วน C เออนี่เราเลือกได้ไงเราก็เลือกสนใจที่มันจะเป็นประโยชน์กับเรา นะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะได้ว่า แทนค่าลงไปครับมุม A sin A ก็เป็นสามสิบด้าน A โจทย์ให้หา นะ sin C sin C มันเป็นมุม C เป็นแปดสิบห้าก็เป็น sin แปดสิบห้า ด้าน C คือสามสิบสองเอออย่างนี้ นะครับ ทีนี้เราต้องการหา A ใช่ไหมทำไงครับเราแก้สมการสลับเศษเป็นส่วนนิดนึงเอา A ขึ้นด้านบน อันนี้ก็เป็น sin สามสิบ อันนี้ก็สลับสามสิบสองส่วน sin แปดสิบห้าเออจากนั้นก็ย้ายข้าง sin สามสิบมาฝั่งนี้ เออ คูณด้วย sin สามสิบ ละที่เหลือก็แค่คิดเลขนะแทนค่าสาม สอง sin สามสิบเนี่ยมันคือหนึ่งส่วนสองแล้วก็หารด้วย sin แปดสิบห้า sin แปดสิบห้าก็ต้องอาศัยเครื่องคิดเลขแล้วแหละนะครับเออมัน มันไม่ใช่มุมที่เราจะจำได้หรอกนะเออ sin แปดสิบห้านะได้ ศูนย์จุดเก้าเก้า หกสอง อ่ะนะเออ เราก็แทนเป็นอย่างนี้ครับสาม สองคูณ หนึ่งส่วนสองหารด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้า หกสอง เออจากนั้นเราก็จัดการคิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ อะไร เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ที่ สิบหกจุดศูนย์หก นะครับ เอองั้นก็จะได้ A นะได้โดยประมาณนะ สิบหกจุดศูนย์หก มันไม่ใช่ตัวเลขที่เป๊ะมาก เพราะมันเป็นตัวเลขเป็นเศษๆนะครับเออเป็นเป็นจำนวนอตรรกยะนะครับ เอาละเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบ A ก็มีค่าโดยประมาณเป็น สิบหกจุดศูนย์หก หน่วย นะครับ จบข้อที่สองนะต่อกันที่ข้อที่สามนะเออ ข้อที่สามเราเขียนตรงนี้ก็ได้นะ เออค่าของ A และ C เมื่อกำหนดให้ A เท่ากับหนึ่งร้อยห้า C เท่ากับหกสิบและก็ B เป็น อ่าสี่ อ่าความยาวด้านเป็นสี่เออยังไงก็ เราก็เอากฎของไซน์มาหาด้าน A และก็ด้าน C ถูกไหมเออเราก็ ไงก่อนครับเออวาดรูปสามเหลี่ยมออกมาก่อนสามเหลี่ยมอะไรก็ได้นะไม่ต้องสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับเออสมมติด้านนี้เป็น A ด้านนี้เป็น B ด้านนี้เป็น C นะครับด้านตรงข้ามมุม A ก็เป็น A เล็กด้านตรงข้ามมุม B ก็ B เล็กด้านตรงข้ามมุม C ก็ C เล็กนะโจทย์บอกว่า B เป็นเท่าไหร่ครับ B เป็นสี่ฮะเออ B เป็นสี่ นะครับแล้วก็ A เนี่ยเป็นหนึ่งศูนย์ห้าองศา C เป็นหกสิบองศาอ่ะให้เดา B เป็นเท่าไหร่ครับ มุมทั้งหมดมันต้องบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้หนึ่งร้อยห้าอันนี้หกสิบแสดงว่า B หาไงครับ B ก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหนึ่งร้อยห้าลบด้วยหกสิบ ถูกไหมสุดท้ายเราก็จะได้ B เป็น สิบห้านะครับเออ B ตอนนี้ก็เป็นสิบห้านั่นเองนะครับ เอาละทีนี้เราก็ทำไงต่อครับ จัดการเอากฎของไซน์นะครับเข้ามาจับนะกฎของไซน์บอกเราว่าไงครับเออ ของไซน์นะครับอ่ากฎของไซน์บอกเราว่าถ้าเราเอาไซน์ A ตั้งหารด้วยด้าน ความยาวของด้าน A มันจะเท่ากับไซน์ของมุม B หารความยาวของด้าน B นะเท่ากับความไซน์ของมุม C หาร ความยาวของด้าน C ทีนี้เราต้องการหาอะไรครับเราต้องการหา A กับ C นะเออ ก็เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นเราก็รู้ B รู้ A แล้ว ก็อะไรอีกนะรู้ด้าน B เราก็ หา หา A ออกมาก่อนก็ได้นะครับหา A ออกมาก่อนโดยใช้สมการคู่นี้ก็ได้นะคือเราจับคู่พจน์แต่ละพจน์มาสร้างเป็นสมการได้นะในกรณีของกฎของไซน์นะครับเออนี้เราจับคู่นี้มาเราก็พิจารณานะจับกฎของไซน์เนื่องจากไซน์ A หารด้วย A ไซน์ B หารด้วย B นะจับคู่สมการให้ถูกนะไม่งั้นเราจะแก้ไม่ออกเออต้องอาศัยประสบการณ์นิดนึงนะครับอ่ะจากนั้นทำไมครับเราก็แทนค่า sin A A มันหนึ่งร้อยห้าก็แทน sin หนึ่งศูนย์ห้า ส่วน A เออ A โจทย์เราโจทย์ให้หานะครับ sin B เป็นเท่าไหร่ครับ B เป็นสิบห้าก็เป็น sin สิบห้านะ ด้าน B ยาวเป็นสี่หน่วยเออได้เป็นอย่างนี้ครับนะจากนั้นทำไงต่อครับเราก็ลองสลับเศษเป็นส่วนก็จะได้ A ส่วน sin หนึ่งศูนย์ห้า เท่ากับ C ส่วน sin สิบห้า แล้วก็ย้าย sin หนึ่งร้อยห้า ไปฝั่งนู้นเราก็จะได้ A เป็นสี่คูณ sin หนึ่งศูนย์ห้า หารด้วย sin สิบห้า นะครับเออ ละทีนี้ก็จัดการกดเครื่องคิดเลขก็ได้นะเราก็จะได้ A เท่ากับสี่คูณด้วย sin หนึ่งร้อยห้าอ่ะ sin หนึ่งร้อยห้าได้เลยนะครับเออ sin ของหนึ่งศูนย์ห้านะก็ได้เป็น ศูนย์จุดเก้าหกห้าเก้า นะเออ ศูนย์จุดเก้าหกห้าเก้า เอออ่านี้ sin หนึ่งร้อยห้า sin สิบห้า เออ sin สิบห้าได้เลยครับ อ่า ก็เป็น ศูนย์จุดสองห้าแปดแปด นะเออ ศูนย์จุดสองห้าแปดแปด อ่ะสุดท้ายเราก็คิดเลขออกมานะครับเออก็จะได้ตัวเลขของ A นะครับเออ A จะอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าสาม นะครับเออมีค่าโดยประมาณเป็น สิบสี่จุดเก้าสาม เออเพราะฉะนั้น A ตัวเนี้ยนะก็จะมีอยู่ค่าอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดเก้าสาม นะครับ อ่านี้เราได้ A ออกมาแล้วนะต่อไปก็หาอะไรต่อครับต่อไปก็หาเอ่อ C ต่อนะครับเออ อ่ะต่อกันที่หา C หา C เราก็เลือกสูตรมาอีกครับ เออ เลือกสูตรไหนดี นะ เออ เราก็เลือกสูตร sin B กับ sin C แล้วกันนะ เออ เลือกจับคู่นี้มาครับ เออ เนี่ย จับคู่นี้มาบ้าง เออ งั้นเราก็อ้างเลยนะ จาก กฎของ sin เราจะได้ว่า sin B ส่วน B มันเท่ากับ sin C ใหญ่ส่วน C เล็กนะครับ เออ เราต้องการหาด้าน C เล็ก ทำไงครับ sin B เราก็แทนค่าด้วย สิบห้า องศา ส่วน B ก็แทนด้วย สี่ นะครับ sin C C ก็แทนด้วย หกสิบ อันนี้ก็เป็น sin หกสิบ ส่วนด้าน C นะครับ จากนั้นทำไงย้ายข้าง C ขึ้นมาคูณด้านนี้ ย้าย สี่ ขึ้นมาคูณ ย้าย sin สิบห้า มาหาร เราก็จะได้ C เท่ากับ สี่ ขึ้นย้ายขึ้นมาคูณ sin หกสิบ sin สิบห้า ย้ายลงมาหารนะครับ เออ ก็จะได้ C เป็น สี่ คูณ sin หกสิบ เนี่ย เราจำได้ว่ามันคือรูทสามส่วนสองนะ หารด้วย sin สิบห้า sin สิบห้า ได้อะไรนะเมื่อกี้ เอ่อ sin สิบห้า มันได้ ศูนย์จุดสองห้าแปดแปด นะครับ เออ ศูนย์จุดสองห้าแปดแปด นะ คือ sin สิบห้า จากนั้นเราก็ต้องอาศัยเครื่องคิดเลขนิดนึง กดตัวเลขออกมานะครับ นะ สี่ คูณด้วยรูทสามนะครับ นะ แล้วก็หารสอง เออ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดสองห้าห้า ก็ได้เป็น สิบสามจุดสามแปด นะครับ ไม่ใช่ สิบสามจุดห้าแปด นะ ถูกไหม ศูนย์จุดสองห้า แปดแปด สิบสามจุดสามแปด ครับ เออ นะ ก็ได้โดยประมาณ ประมาณเนี้ยนะครับ เออ อ่ะ เราก็จะได้ว่าค่า C ก็ได้ประมาณ สิบสามจุดสามแปด เพราะฉะนั้นตอบนะ ข้อ ข้อ สี่ เนี่ยต้องตอบ สอง สองคำตอบนะ เออ เอ้ย ข้อ สาม ตอบว่า A มันมีค่าประมาณ สิบสี่จุดเก้าสาม หน่วย และ C ก็มีค่าประมาณเป็น สิบสามจุดสามแปด หน่วย อ่า เอาละ จบในส่วนข้อนี้ เออ โอเคนะ ก็จบไปในส่วนนี้